ดีค่ะกระซิบบอกเล่านำเสนอรถกระบะ isuzu dragon eye นะคะ รถปี 2000 ค่ะ ราคา 89,000 บาทค่ะทุกท่าน เครื่องยนต์ 3,000 ซีซีดีเซลนะคะ รถสวยเดิมๆ อึดถึกทนยอดพันแก่งค่ะ ไปใช้งานกันได้สบายค่ะ เลขทะเบียน 2 ตัวด้วยนะคะ รถสวยขับดีค่ะ แอร์เย็นกระจกเป็นไฟฟ้านะคะ เกียร์ธรรมดาค่ะ ภายในเบาะยังโอเคอยู่นะคะ เบาะไม่ขาดด้านหลังปูกระบะเรียบร้อย ห้องเครื่องสวยตะเข็บสวยค่ะ พร้อมใช้พร้อมขับได้สบาย เล่มคู่มือยังอยู่ครบ ราคา 89,000 บาท พร้อมใช้แบบนี้ สนใจจับจองเข้าดูรถกันก่อนได้นะคะ คันนี้พิกัดดูรถได้ที่จังหวัดยโสธรค่ะ มีเบอร์โทรผู้ขายอยู่ใต้คลิปด้วยนะคะ เน้นโทรคุยโดยตรงและอยากให้ไปดูตัวจริงด้วยตนเองค่ะ เพื่อจะได้ตรวจสอบรถพร้อมเอกสารนะคะ ประโยชน์ของตัวท่าน ภาษีพรบปี 67 นะคะ อาจจะเลือนลางไปนิดมองไม่ค่อยเห็นนะคะ ทุกท่านลักษณะเบื้องต้นตามรูปเลยนะคะ ท่านใดสนใจเน้นติดต่อโดยตรงและไปดูเองเท่านั้นค่ะ ในวันนี้แอดมินขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ